Audio Jungle.
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เชิญมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ วิทยาลัยอาชีวนครสวรรค์ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัติ ปรึกษาหาทางพัฒนาการศึกษาหลักสูตรช่วยทุนต่อปริญญาตรีสายอาชีพ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ ที่ห้องประชุมบัวหลวง สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ จัดประชุมร่วมสามสถาบัน ประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ เบญจพรรอดอาวุธ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นายสมชายบุตรสะ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ นายอภิรักษ์อุ่นใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย นครสวรรค์ โดยประชุมปรึกษาหารือเรื่องแนวทางการพัฒนาหลักสูตรการศึกษา เพื่อส่งต่อนักเรียนเข้าศึกษาต่อเมื่อเรียนจบม สาม หรือม หก และเพื่อการมีอาชีพ หากขาดโอกาสในการศึกษาต่อ และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชน ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ โดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ มีแนวทางที่จะส่งเสริมการศึกษา ด้วยการให้ทุนการศึกษา การยื่นพอร์ตโฟลิโอเข้าศึกษาต่อ และการศึกษาระบบคลังหน่วยกิต ส่วนทางวิทยาลัยอาชีวศึกษา มีโครงการรับนักเรียนเข้าศึกษาต่อทางวิชาชีพ รวมทั้งจัดหาทุนส่งเสริมการศึกษา และจะจัดส่งบุคลากรมาให้ความรู้ แนะแนวการศึกษาให้นักเรียนที่สนใจเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบส่วนใหญ่ มีฐานะยากจนขาดโอกาสในการศึกษาต่อระดับสูง จึงจำเป็นต้องหาช่องทางสนับสนุนการศึกษาต่อ และการเข้าสู่ตลาดอาชีพเพื่อเลี้ยงตนเองต่อไป